สวัสดีครับมาพบกับหรั่งพระนครกับรายการนชไม่ทิ้งกันวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่จังหวัดนครพนมและนี่คือพี่ประธานห้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คิดว่าหลายๆคนในโลกโซเชียลโลก YouTube เนี่ยจะต้องรู้จักพี่อย่างแน่นอนแต่วันนี้จะมาดูความสำเร็จของอดีตนักโทษคนหนึ่ง
ครับผม ครับ
พี่เคยโดนคดี
อาญาเสพติดศาลตัดสินตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ครับผม
ติดจริงๆเท่าไหร่ฮะ
13 ปีครับผม
13 ปีพี่พ้นโทษมาแล้วประมาณกี่ปี
ปีที่9ครับ
ปีนี้ปีที่9นะครับ
ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยพี่มีอาชีพอะไรบ้าง
ก็ทำนาทำไร่ยาสูบ ทำรีสอร์ทร้านอาหาร ทำเพลงค่ายเพลงล่าสุดทำหนังครับ
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นอดีตนักโทษที่ประสบความสำเร็จสูงเลยนะ
ครับ
และที่ผมยืนอยู่นี่คือ
รีสอร์ท
รีสอร์ทที่ผมจะพักคืนนี้
ครับผมใช่ครับ
ของพี่ทั้งหมด
ครับผม
แล้วก็มีร้านอาหาร
มีร้านอาหาร
ร้านอาหารอะไรฮะ
ปอปลาแซบนัว by ประธานห้างก็เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็ตามสั่งครับ
โอ้โหทั้งหมดนี่เปิดมานานเนี่ยพี่
อ๋อเพิ่งผมหุ้นส่วนเพิ่งได้ไม่กี่เดือนครับเพิ่งเปิดครับ
ร้านอาหารเนี่ยนะแล้วรีสอร์ทเนี่ยครับ
ครับผม รีสอร์ทนี่ได้ตั้งแต่เมษาครับ
อ๋อก็เพิ่งเริ่มเลย
ก็ประมาณ ครับเพิ่งเริ่มครับ
ถามตรงๆเลยนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอาเงินจากไหนมาทำ
ก็ ทำไร่ยาสูบแล้วก็รายได้จากการทำคลิปครับผม
คลิป
ครับคลิปจากไอ้ Facebook ครับ
นี่คือประธานห้างที่ได้รายได้จากการทำคลิปลง Facebook ลง YouTube
ครับผมแล้วก็
จนสามารถสร้างอาชีพขึ้นมาได้
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็ งานโปรโมตตามร้านต่างๆสมมุติเขาจ้างเราไปโปรโมท ปุ๋ยร้านปุ๋ยร้านมอไซค์ก็จะมีค่าตัวนะครับครับผม
ก็เก็บเงินสะสมมาทำอาชีพสุจริตตรงนี้
ครับผม ครับ
โอ้โหนี่คือความสำเร็จอีกหนึ่งคนนะครับเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจแก่อดีตนักโทษหลายๆคนนะ ว่ายังไงถ้าเกิดเราออกมาเดินทางสุจริตก็จะสามารถเหมือนประธานห้างได้
ครับผมเพราะว่า
อยากให้ฝากกำลังใจสักนิดนึงอะ
ครับผมก็ คนที่พ้นโทษออกมาเนาะ นำข้อดีจากในเรือนจำออกมาใช้นะครับข้อดีของในเรือนจำก็มีนะก็คือคนในเรือนจำเนี่ยจะตรงต่อเวลา ความอดทนสูง นะครับจะมีความอดทนสูง นะครับก็เลยผมทำอะไรผมจะตรงต่อเวลามีความอดทนนะครับแล้วก็ช่วงแรกๆอาจจะมีเหมือนมีอุปสรรค เหมือนมีอุปสรรคบ้างมีดราม่ามีเหมือนถูกมองว่าเป็นคน เศษของสังคมนะครับแต่เราถ้าสักวันเราอดทนพอเราก็จะก้าวผ่านตรงนั้นไปได้นะครับผม ก็ให้พูดดีคิดดีทำดีแล้วมันก็จะดีเองครับ
เอาละครับแล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมานครพนมมาพบประธานห้างมาอยู่ที่นี่ตกคืนกี่บาทครับเนี่ย
คืนละ400 ครับค้างคืน 400
คืนละ 400 งั้นเดี๋ยวผมจะแปะหน้าเพจ
ครับผม
ใช่ไหมฮะของประธานห้างเอาไว้วันนี้รายการนชไม่ทิ้งกันขอขอบคุณประธานห้างมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
และฝากท่านผู้ชมด้วยครับ